สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่อยุธยาในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชน รายการที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีความเข้าใจนะครับแล้วก็ทราบถึงการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผมก็พยายามที่จะไปเก็บเรื่องราวต่างๆนะครับกิจกรรมต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันใครที่ชมรายการอยู่สามารถติดตามได้ทาง สถานีข่าว เอ ที วี ออกอากาศทางสินธิวาธานีเคเบิลทีวีนะครับแล้วก็ออกอากาศทางเคเบิลชาแนล เอช ดี สามสิบเจ็ด เจริญเคเบิลทีวีกรุงเทพมหานครนะครับรับชมได้นะครับวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมครับเรื่องหนึ่งที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ความสนใจ นะครับนั่นก็คือเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีต่างๆรวมทั้งเรื่องศาสนานะครับก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็จะไปทำกิจกรรมร่วมหลายกิจกรรมเลยถ้าคุณผู้ชมได้ ชมกันมานะฮะจะเห็นว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นนโยบายเป็นแนวทางเลยนะครับที่จะไป สนับสนุนคือถ้าทางท้องถิ่นเนี่ยอยากจะทำกิจกรรมขึ้นมานะครับแต่ว่าไม่มีงบประมาณหรือว่า อยู่ใน เขาเรียกว่า นโยบายหรือว่าอยู่ในกรอบที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำได้ก็จะลงไปทำนะฮะทำให้เกิดขึ้นมาอย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องห่มผ้าเจดีย์นะครับที่ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านได้ทำไว้นะครับแล้วก็ในเรื่องของวัดกลางนะฮะประเพณีต่างๆหรือว่าประเพณีแห่เทียนพรรษาอะไรที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ต้องเคยลงไปร่วมด้วยไปช่วยทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันแล้วก็ไปฟังผู้ที่เกี่ยวข้องว่าเขาสนับสนุนโครงการนี้อย่างไรครับ
ในส่วนของภารกิจงานด้านการศาสนาและงานวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ก็ได้ดำเนินการหลากหลายกิจกรรม โดยเรามุ่งเน้นการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนเป็นหลักนะคะ จะมีแค่บางกิจกรรมที่เราเข้าไปดำเนินการเองด้วยเราเห็นว่าเรามีภารกิจหน้าที่ที่หลากหลายนะคะ ดังนั้นถ้าหน่วยงานในจังหวัดนะคะ หรือหน่วยงานส่วนราชการอื่นเนี่ย มีหน้าที่ นี้เช่นเดียวกับเรานะคะ มีบทบาทหน้าที่คล้ายกันนะคะ เราก็จะใช้วิธีการบูรณาการนะคะ จัดกิจกรรมร่วมกันนะคะสำหรับงานที่ส่งเสริมวัฒนธรรมหรือประเพณีที่เราจัดให้มีขึ้นทุกปีนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดงานวันลอยกระทงนะคะ ประจำปีแต่ละปีซึ่งเราเน้นให้ประชาชนเยาวชนคนรุ่นหลังนะคะ ได้ได้รับรู้ว่าประเพณีอันดีงามนะคะ ของอ่า ถ้านี้เราถือว่าเป็นประเพณีชาตินะคะลอยกระทงทุกจังหวัดนะคะ แทบจะจัดเหมือนกัน แต่อยุธยานะคะ เรื่องด้วยอยุธยาเนี่ยเป็นอ่าเป็นจังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวด้วย แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีวัฒนธรรมอันดีงามหลากหลายนะคะ อย่างเช่นจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นละครหลายเรื่องนะคะ ก็ได้มาถ่ายทำแล้วก็พูดถึงนะคะ ประเพณีลอยกระทงที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตามประวัติศาสตร์นะคะ ดังนั้นเราก็ยังให้ความสำคัญโดยการร่วมสืบสานนะคะ ส่งเสริมและสืบสานให้เยาวชนคนรุ่นหลังนะคะ ได้รับทราบถึงประเพณีอันดีงามนี้นะคะซึ่งกิจกรรมส่วนใหญ่นะคะเราก็จะจัดให้มีกิจกรรมลอยกระทงนะคะจัดให้มีมหรสพการแสดงนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังให้ความสำคัญของการประดิษฐ์กระทงนะคะซึ่งกระทงล่าสุดเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็ได้จัดกิจกรรมนะคะการประดิษฐ์กระทงจากต้นสโหนซึ่งต้นสโหนเนี่ยเป็นต้นไม้นะคะที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเราก็จะได้ทั้งสืบทอดนะคะวัฒนธรรมอันดีงามแล้วก็ ให้เห็นถึงภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะโดยนำปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้ในเรื่องของการนำต้นสโหนเนี่ยมาทำเป็นกลีบของกระทงนะคะให้กับประชาชนได้ได้ฝึกหัดทำแล้วก็ถือว่าเป็นการทำกระทงที่จากวัสดุที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะคะก็จะช่วยทำให้ไม่เกิดมลภาวะนะคะหรือว่ากระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมนะคะที่ที่เราจัดเอง แล้วนอกนอกเหนือจากนั้นนะคะเราก็จะมี ในเรื่องของการสนับสนุนนะคะให้กับหน่วยงานอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะคะว่าถ้ามีหน่วยงานที่มีบทบาทหน้าที่คล้ายๆกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเราก็จะใช้บูรณาการร่วมโดยการสนับสนุนงบประมาณนะคะ ไปร่วมจัดนะคะอันนี้เรามีการสนับสนุนงบประมาณค่ะให้สำนักงานวัฒนธรรมนะคะไปจัดงานเราเราให้ไปในโครงการ วัฒนธรรมนะคะวัฒนธรรมริมสายน้ำอันนี้เราก็สนับสนุนงบประมาณไปให้ทุกปีนะคะซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยก็จะไปจัดกิจกรรมนะคะก็จะมี การแสดงศิลปะหัตถกรรมอาจจะมีการแสดงทางนาฏศิลป์โขนนะคะรวมถึงการออกร้านที่เป็นอาหารไทยอาหารพื้นบ้านนะคะให้กับประชาชนนะคะได้มา ท่องเที่ยวแล้วก็ได้ร่วมเรียนรู้ ร่วมสืบทอดนะคะในเชิงวัฒนธรรมนะคะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยเราให้คงอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในส่วนของการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของงานด้านวัฒนธรรมประเพณีนะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะก็จะเป็นในส่วนของงานด้านด้านการศาสนานะคะสำหรับงานด้านการศาสนานะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยให้ความสำคัญนะคะไม่แพ้ ไม่แพ้ภารกิจด้านอื่นๆนะคะเนื่องจากว่าจังหวัดอยุธยาเนี่ยมีวัดนะคะมีวัดเยอะมากนะคะแล้ววัดแต่ละวัดนะคะเป็นวัดที่ปรากฏอยู่ในเรื่องเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์มากมายนะคะดังนั้นเนี่ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยจึงให้ความสำคัญนะคะ การให้ความสำคัญในด้านของงานด้านศาสนานะคะ เราก็มีทั้งสนับสนุนงบนะคะในการทำนุบำรุงนะคะ ปฏิสังขรณ์วัดนะคะ วัดแล้วก็ศาสนสถานต่างๆนะคะสำหรับศาสนาพุทธ ส่วน ศาสนาอื่นนะคะ เราก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ อย่าง ศาสนาที่เรามีโครงการนะคะที่ร่วมบูรณาการนะคะ พัฒนาแล้วก็ส่งเสริมเนี่ยก็คือศาสนาอิสลามนะคะ เนื่องจากว่าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ชาวมุสลิมมีมีชาวมุสลิมอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ ก็ แปดหมื่น กว่าคนนะคะ จากจำนวนประชากรนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เข้าไปส่งเสริมและสนับสนุนในลักษณะของ โครงการค่ะ จะทำเป็นโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมนะคะ ให้กับประชาชนชาวมุสลิมนะคะ ให้ ให้การสนับสนุนให้ผู้ผู้นำทางศาสนานะคะ ได้มีโอกาสได้เผยแพร่ศาสนานะคะ ให้กับ คนรุ่นหลังก็คือชาวมุสลิมนะคะ ที่เป็นเยาวชนได้ตระหนักรู้ในหลักของการทำความดีนะคะ ซึ่งทั้งศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลามเนี่ยเราจะมุ่งเน้นนะคะในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยให้ประชาชนรู้ว่า สังคมของเราเนี่ยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมนะคะ สังคมพหุวัฒนธรรมก็คือการอยู่ร่วมกันนะคะใน ในสังคมที่มีวัฒนธรรมหลากหลายนะคะ คำว่าวัฒนธรรมหลากหลายในที่นี้ก็ในเรื่องศาสนาจึงเป็นส่วนส่วนสำคัญนะคะในในบ้านเมืองเรายิ่งจังหวัดอยุธยาเนี่ยมีทั้งผู้นับถือศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม แต่เราจะทำยังไงนะคะเพื่อให้ ประชาชนหรือว่าคนที่อยู่ร่วมกันในชุมชนนั้นๆเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะ ก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจด้านนี้ ดังนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จึงจัดทำโครงการที่เป็นลักษณะ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ให้กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนตระหนักรู้แล้วตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ยังมีการให้งบประมาณนะคะ อุดหนุนในการจัดทำนะคะ เมรุเผาศพนะคะ หรือว่าโครงหลังคาอเนกประสงค์นะคะ ในส่วนของวัดหรือ ศาสนสถานต่างๆ เพื่อเพื่อให้ศาสนสถานต่างๆเนี่ยมีสถานที่สำหรับให้ประชาชนไปร่วมประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ ซึ่งเราถือว่าเราเป็นหน่วยงานที่เป็นองค์กรใหญ่นะคะ ดังนั้นเนี่ย การดำเนินการเราต้องจัดบริการสาธารณะนะคะให้ ประโยชน์เอื้อต่อประชาชนโดยภาพรวมนะคะดังนั้นเราก็พยายามจัดทำหรือจัดทำกิจกรรมหรือสนับสนุนงบประมาณในเรื่องที่เป็นภาพกว้างภาพใหญ่ให้กับพื้นที่ต่างๆตามภารกิจที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งทั้งหมดก็จะเป็นภารกิจงานนะคะที่ในส่วนของกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมได้ดำเนินการนะคะตามอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับได้ชมกันไปแล้วนะครับนี่ก็จะนี่ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งนะฮะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่สนับสนุนกิจกรรมของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะครับเข้าไปสนับสนุนเพื่อให้เกิด กิจกรรมขึ้นนะฮะในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะครับอ้าวคราวหน้าพบกันใหม่นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขึ้นปีใหม่กันใส่บาตรนะคะอาหารข้าวสารอาหารแห้งและถวายคนโลกนะคะที่เราเคารพนับถือทุกท่านทุกพระองค์จึงประสิทธิ์ประสาทประทานพรปีใหม่นี้ขอทุกท่านทุกครอบครัวจะมีแต่ความสุขสดชื่นสมหวังนะคะขอทุกท่านมีความสุขภาพอนามัยสูงแข็งแรงมีความสุขกายและสบายใจ
เกร็ดความรู้ศูนย์ข้อมูลข่าวสารองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิทธิตามกฎหมายของประชาชน ข้อ หนึ่ง สิทธิได้รู้ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง สิทธิได้รู้ตามมาตรา เจ็ด เรื่องที่ต้องให้รู้ มาตรา เจ็ด แห่งพรบข้อมูลข่าวสาร ประชาชน มีสิทธิตรวจดู หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ หนึ่ง นำพิมพ์ลงในราชกิจจานุเบกษา สอง จัดพิมพ์และเผยแพร่ ข้อ หนึ่งจุดสอง สิทธิได้รู้ตามมาตรา เก้า เรื่องที่สนใจ มาตรา เจ็ด แห่งพรบข้อมูลข่าวสาร ประชาชน มีสิทธิตรวจดู หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ หนึ่ง จัดสถานที่ให้ประชาชนเข้าตรวจดูได้โดยสะดวก สอง นำข้อมูลข่าวสารมาจัดแสดงในสถานที่ตามข้อ หนึ่ง สาม จัดทำดัชนีสำหรับค้นหา สี่ กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการเข้าตรวจดู ข้อ หนึ่งจุดสาม สิทธิได้รู้ตามมาตรา สิบเอ็ด เรื่องที่อยากรู้ มาตรา สิบเอ็ด แห่งพรบข้อมูลข่าวสาร ประชาชน ใช้สิทธิได้ด้วยการยื่นคำขอ หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ หนึ่ง บริการและอำนวยความสะดวก สอง พัฒนาระบบจัดเก็บเอกสาร สาม จำแนกประเภทข้อมูลข่าวสาร สี่ จัดหาข้อมูลให้ตามคำขอ ห้า คัดสำเนาและรับรองสำเนา ข้อ หนึ่งจุดสี่ สิทธิได้รับสำเนาและขอให้รับรองสำเนาถูกต้อง มาตรา เก้า และ สิบเอ็ด แห่งพรบข้อมูลข่าวสาร ประชาชน ใช้สิทธิได้ด้วยการยื่นคำขอ หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ หนึ่ง คัดสำเนาและรับรองสำเนา สอง กำหนดอัตราค่าธรรมเนียม ข้อ สอง สิทธิคัดค้านค้านการเปิดเผย มาตรา สิบเจ็ด แห่งพรบข้อมูลข่าวสาร ประชาชนทั่วไป ยื่นคำขอดูข้อมูล ประชาชนผู้มีส่วนได้เสีย หนึ่ง คัดค้าน สอง ใช้สิทธิคัดค้านพร้อมแสดงเหตุผล สาม ใช้สิทธิอุทธรณ์คำสั่งไม่รับฟังคำคัดค้าน หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ หนึ่ง แจ้งผู้มีส่วนได้เสียคัดค้าน สอง พิจารณาคำคัดค้าน ข้อที่ สาม สิทธิร้องเรียน มาตรา สิบสาม แห่งพรบข้อมูลข่าวสาร ประชาชนทั่วไป ใช้สิทธิร้องเรียน หน่วยงานของรัฐ มีพฤติกรรมฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย กขร มีหน้าที่พิจารณาคำร้องเรียนภายใน สามสิบ วัน ข้อ สี่ สิทธิอุทธรณ์ มาตรา สิบแปด แห่งพรบข้อมูลข่าวสาร ประชาชนทั่วไป ใช้สิทธิอุทธรณ์ หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ หนึ่ง มีคำสั่งปฏิเสธไม่เปิดเผย สอง ไม่รับฟังคำคัดค้าน สาม ไม่แก้ไขข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล ข้อ ห้า สิทธิได้รู้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลของตน มาตรา ยี่สิบห้า แห่งพรบข้อมูลข่าวสาร ประชาชน เจ้าหน้าที่ข้อมูล ใช้สิทธิขอดู ขอให้แก้ไข ประชาชนอื่น จะขอดูได้ต้องได้รับหนังสือยินยอมจากเจ้าของข้อมูล หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ หนึ่ง เปิดเผยแก่เจ้าของข้อมูล สอง แก้ไข หมายเหตุ ตามคำร้องของเจ้าของข้อมูล สาม จัดระบบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล